สวัสดีครับ ช่องเล่าตามเรื่องครับ คลิปนี้จะมาเสนอลัคนาราศีตุลนะครับทำนายดาวพฤหัสย้ายราศีนะครับจากเมษไปสู่พฤษภในวันที่ 30 เมษายนนี้ นะครับ ก่อนอื่นเราต้องมารู้จักก่อนว่า พฤหัสเนี่ย ของลัคนาราศีตุลน่ะ เขาเป็นเจ้าเรือนอะไรก่อนอันดับแรก เขามาจากธนูครับ ธนูคือสหัชชะครับสหัชชะคืออะไรสหัชชะคือเพื่อนหรือว่าญาติ นะครับ หรือการติดต่อประสานงานใดๆอันนี้คือ สหัชชะนะครับ อีกเรือนหนึ่งเข้ามาจากราศีมีนราศีมีนเนี่ย คือภพอริ อริแปลว่าอะไรฮะอริแปลว่าปัญหาครับ ปัญหาอุปสรรค ภาระหนี้สินก็ได้ ความเจ็บไข้ได้ป่วยก็ได้นะฮะ มะเร็งดวงชะตาอย่างเงี้ยเดิมวันนี้เดี๋ยวนี้ตั้งแต่ สงกรานต์ปี66จนถึงสงกรานต์ปี67เนี่ยย้อนรอยกันสักนิดหนึ่ง พระรหัสมะเร็งรักครับ ในส่วนดีมันดีนะครับการที่พระรหัสมะเร็งรักอะนะฮะแต่ถ้าเอาภพเรือนมาล่ะ นะฮะถ้าเอาภพเรือนมา อย่างเช่นอริมะเร็งเนี้ย ปัญหาฉันมีปัญหาเหรอ ฉันจะเจ็บไข้ได้ป่วยเหรอไอ้มันถ่ายได้ นะครับ ทีนี้อริมาอยู่ในภพปัตตนิปัตตนิมันแปลว่าคู่ครองคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญานะฮะ ก็แสดงว่า ตั้งแต่สงกรานต์ปี66จนถึงวันนี้ก่อนจะย้ายเนี่ย เดิมนะฮะเดิมฉันอาจจะมีปัญหากับคู่ครองก็ได้ เดิมฉันอาจจะมีปัญหากับคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาก็ได้ไอ้คำว่าคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาเนี่ยคนมาร่วมหุ้นกับคุณก็เป็นคู่หุ้นส่วน นะครับ เรา ธนาคารเนี่ยธนาคารก็เป็นคู่สัญญานะครับคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาไปเซ้งแผงเส้นแผง เจ้าของแผงเก่าเนี้ยก็เป็นคู่สัญญาเรานะไปเช่าบ้านอ้าวบ้านหลังนั้นเจ้าของบ้านก็เป็นคู่สัญญาฉันเหมือนกันเนี่ย อาจจะเกิดปัญหากับท่านเหล่านั้นได้การที่เขามาเล็งรักนะฮะบางคนก็เจ็บไข้ได้ป่วยอ้าวอริเนี่ยนะบางคนก็มีปัญหากับคู่ครองอาจใช้ได้เหมือนกันบางคนก็มีปัญหากับคู่สัญญาเหมือนกันอีกนะฮะ ทีนี้พระรหัสจะย้ายจากราศีเมษไปสู่พฤษภ นะฮะพอย้ายไปเป็นอย่างไรล่ะ ทีนี้ต้องบอกว่าลัคนาราศีตุลเนี่ยการที่พระรหัสจะย้ายจากเมษไปสู่พฤษภเนี่ย เหมือนกับ ที่เมษเนี่ยยังอยู่ในจุดตั้งที่ดีนะถ้าว่ากันแล้วเพราะภพเรือนเขาไม่ได้เสียนะฮะแต่ย้ายไปเนี่ยย้ายไปอยู่ภพที่8ครับ นะครับย้ายไปอยู่ภพที่8ภพที่8คือภพมรณะเอาละ โดนเรื่องละพระรหัสตกมรณะนี่ถือว่าไม่ดีนะฮะสำหรับลัคนาราศีตุลนะฮะพระรหัสเป็นภพ8เนี่ยไม่ดีครับ นะฮะภพเรือนอริไอ้ มรณะนี่มรณะแปลว่าอะไรมรณะแปลว่าจากไป มรณะเจ็บไข้ได้ป่วย มรณะส่วนดีมี เหรียญจะมีสองด้านเสมอฮะในภพเรือนที่เสียหายยังมีความดีงามซ่อนอยู่ครับเช่นมรณะแปลว่ามรดกก็ได้ นะครับเรื่องเก่าๆที่ฉันทำเอาไว้ <coughs> เกิดความดีงามอันนี้ก็ได้ครับ การที่พฤหัสย้ายไปอยู่พฤษภเนี่ยลัคนาราศีตุลเนี่ยนะฮะ อาจจะเรียกว่า ทรัพย์สินเก่าๆที่ฉันมีอยู่ บางคนมีมรดกตกทอดที่ได้มาแล้ว นะฮะ ไอสิ่งที่ได้มาแล้วมรดกตกทอดที่ได้มาจะเป็นบ้านที่ดินยานยนต์อะไรก็ช่างเหอะ อาจจะเกิดความเสียหายได้ครับ นะครับเกณฑ์ซ่อมบ้านซ่อมรถเลยเหรอถ่ายได้อย่างนั้นเหมือนกันนะครับหรือมรดกตกทอดที่ได้มาเกิดความเสียหายก็ได้ครับ นะฮะไอ้มรดกเช่นบางคนมีที่ดินอยู่เงี้ยที่ดินร้อนจีเลยอะไรร้อนจีล่ะ ก็มันเกิดปัญหาขึ้นน่ะบ้านที่ได้มาเฮ้ยมันเกิดปัญหาขึ้น ไอ้คำว่ามรดกเนี่ย ที่ดินที่ได้มาจากมรดกบ้านที่ได้มาจากมรดกยานยนต์ที่ได้มาจากมรดก หรือ ที่ฉันไปซื้อมา ซื้อต่อเขามาเนี่ยไปซื้อต่อเขามาเนี่ย ระวังมันมีปัญหาได้นะครับเพราะว่าอลิมาอยู่ตรงเนี้ยนะฮะอลิคือปัญหาไงมันมีปัญหาได้ นะครับมีปัญหาได้นะครับ บ้านที่ดินยานยนต์ที่มีอยู่เกิดปัญหาร้อยแปดพันอย่างแหละแต่ละคนไม่เหมือนกันหรอกจะให้ลัคนาราศีตุลมันเหมือนกันทุกกระเบียดนิ้วไม่ได้หรอกครับ แต่มันอาจจะมีความเดือดร้อนคล้ายๆกันนะฮะ ที่ดินที่ฉันได้มาตั้งนานแล้วได้มาตั้งนานนานแล้วนะฮะมีคนให้มานะผู้หลักผู้ใหญ่ให้มา ครั้งนี้มันเกิดปัญหาอะไรบางอย่าง ที่จะต้องแก้ไขหรืออาจจะเรียกว่า คุณไปมีปัญหาอะไรบางอย่างเช่นคุณไปมีภาระหนี้สินขึ้น อาจจะต้องใช้ที่ดินบ้านที่เป็นมรดกตกทอดมา เอาไปแก้ไขปัญหาแก้ไขยังไงบางคนก็เอาไปเข้าธนาคารบางคนก็ขายไปเลยเพื่อเอามาแก้ไขอันนี้ก็ถ่ายได้นะครับแบบนี้ก็ถ่ายได้ครับ นะหรืออาจจะบอกว่า อริตกมรณะเนี่ย อริมะเร็งเจ็บไข้ได้ป่วยอริตกมรณะก็ระวังเจ็บไข้ได้ป่วยได้เหมือนกันหรือบางคน ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคยอุปถัมภ์ค้ำชูฉันเคยช่วยฉัน ช่วยมาตลอดอะ พอตกมรณะเป็นไง เฮ้ย เขาไม่ช่วยอะ ร้อยวันพันปีช่วยมาตลอด พฤหัสมาอยู่ที่พฤษภตั้งแต่30 เมษายนไปจนถึงหลังสงกรานต์ ปี68กลับไม่ช่วยฉันนะฮะไม่ใช่ว่าย้ายปุ๊บต้องทำงานปั๊บได้ย้ายปุ๊บทำงานปั๊บก็ได้นะครับหรือบางคนเนี่ยอาจจะทิ้งระยะเวลา3 เดือน 6 เดือนอะไรก็ว่าไปเพราะอะไรครับพฤหัสเขาเป็นดาวปีครับเขาอยู่ตรงนี้อยู่เป็นปีพออยู่เป็นปีเหมือนกับ เขารับหน้าที่มาทำสิ่งนี้ แต่ทำวันไหนล่ะก็เขาอยู่ตรงนี้ได้ปีหนึ่งแสดงว่าในปีคือเอาแบบกลมๆนะ สงกรานต์ปี67ถึงสงกรานต์ปี68เนี่ย วันไหนก็ได้ที่เขานึกอยากจะทำเขาก็ทำอ่ะ เพราะเขาอยู่ตรงนี้ไม่ไหวติงอ่ะคือเขาเคลื่อนที่แหละครับเดินหน้าบ้างถอยหลังบ้างแต่เขายังอยู่ในตรงเนี้ย1 ปีเนี่ยวันไหนเวลาไหนที่เขาอยากจะทำเขาก็ทำแสดงว่าฉันต้องระวังเป็นปีเลยเหรอคุณต้องระวังเป็นปีเลยครับ นะฮะ ไอ้มรดกตกทอดที่ได้มาหรือเอาไปซื้อมรดกตกทอดเข้ามาเนี่ยเกิดปัญหา อาจจะเดือนนี้เดือนหน้าแต่เขาเอาแน่ล่ะ แต่เขาเอาแน่ล่ะเฮ้ยไม่มีดีมั่งเลยเหรออ้าวต้องมีนะฮะต้องมี อะไรที่จะบอกว่าดีหรือร้ายล่ะบางทีเนี่ยดาวอยู่เฉยๆเนี่ย เราต้องจับทักษะดูครับ ทักษะคืออะไรฮะทักษะก็คือบริวารอายุเดชสีมูละ อุตสาหะมนตรีการกินีจะมีทั้งหมด8ทักษะ7ใน8ส่วนถือว่าดีครับบริวารอายุเดชสี มูละอุตสาหะมนตรีอันนี้ถือว่าทักษะไม่เกเรฮะถือว่าดี จะมีแค่หนึ่งเดียวคือการกินี กาลีคืออะไรกาลีคือไม่ดีไม่งามทั้งหลายทั้งปวงอย่างที่บอกฮะ บางคนตกทักษะดี ทักษะดีคุณส่วนเนี้ยทายว่าได้มรดกเลยนะ แต่อะไรฮะแต่มรดกที่จะได้มา ต้องแก้ไขปัญหาอะไรบางอย่างก่อน นะ ต้องแก้ไขก่อนมีปัญหาให้แก้ไขเมื่อแก้ไขแล้วก็ได้มาอย่างดีงามอันนี้ก็ถ่ายได้ครับ นะฮะอันนี้ก็ถ่ายได้นะฮะทีนี้ถ้าตกแบบว่ากาลกินีล่ะ อย่างที่บอกฮะผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคยช่วย กลับไม่ช่วยซะอย่างนั้นไอ้มรดกตกทอดที่มีอยู่อ้าวเดือดร้อนอะไรอย่างนี้ประมาณนี้ นะครับทีนี้อีกเรือนหนึ่งคือธนูธนูนี่สหัชชะ นะครับเมื่อกี้บอกผู้หลักผู้ใหญ่ที่คอยอุปถัมภ์ค้ำชูก็ไม่ช่วยฉันทีนี้ สหัชชะมันแปลว่าญาติแปลว่าเพื่อนแปลว่าคนใกล้ชิด นะพอเป็นอย่างเนี้ย อาจจะทายได้ว่า เพื่อนสร้างปัญหา ญาติฉันสร้างปัญหาคนใกล้ชิดฉันสร้างปัญหาให้กับฉัน อันนี้ก็เกิดขึ้นได้นะครับสำหรับลัคนาราศีตุล นะหรืออาจจะเรียกว่าไม่เกี่ยวกับคนนะ อาจจะเรียกว่า สังคมแวดล้อมสร้างปัญหาให้เดือดร้อนก็ได้ครับอะไรคือสังคมแวดล้อมบ้านคุณอยู่ตรงเนี้ย ไอ้รอบๆบ้านคุณน่ะอาจจะสร้างความเดือดร้อนให้กับคุณได้หรือ ในกลุ่มแบบชุมชนนั้นน่ะ คือขยายออกไปสักนิดหนึ่งไม่ไปไกลมากนะไม่ไกลมากฮะ ออกไปอีกสักนิดหนึ่งนะอาจจะในซอยเนี้ยอยู่ในซอยเดียวกันเนี้ยไอ้ต้นซอยสังคมแวดล้อมที่อยู่ไม่ไกลกันนักอ่ะ นะฮะ สร้างปัญหา ให้กับคุณอันนี้ก็ถ่ายได้นะฮะเพื่อนที่เคยพึ่งพากันได้ อาจจะพึ่งพาไม่ค่อยได้ นะครับคนใกล้ชิดเคยพึ่งพากันได้อาจพึ่งพาไม่ได้ นะฮะญาติพี่น้องอาจพึ่งพากันได้ครั้งนี้อาจพึ่งพาไม่ได้ นะฮะรวมทั้งผู้หลักผู้ใหญ่เหมือนกันเลยฮะเคยพึ่งพาได้กลับพึ่งพาไม่ได้ นะครับบางคนก็เจ้านายนะครับผมบอกให้เจ้านายที่เคยอุปถัมภ์ค้ำชูกันมาวันนี้ ต้องอยู่กันอย่างเขาเรียกว่าอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆอ่ะคือไม่ค่อยเข้าหน้าผู้ใหญ่อ่ะ เข้าหน้าผู้ใหญ่ไม่ค่อยติดก็ได้บางที นะฮะผู้ใหญ่เล่นงานเอาอย่างเงี้ยทายได้อย่างนั้นด้วยนะฮะพระรหัสเนี่ย ตีได้หลายแบบครับ ตัวดาวเขาเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะตัวเรือนเขาเป็นใครล่ะเห็นไหม อลิเอ้ยมรณะเนี่ยมันเป็นภพเรือนที่เสียหายมันทายดีได้แต่ทายได้น้อยมากแต่ก็ยังทายได้เช่น อยู่ตรงเนี้ยถ้าเกิดเป็นสีเงี้ยอ้าวสิริมงคลน่ะ ผู้หลักผู้ใหญ่เป็นสิริมงคลอย่างเงี้ยตีลังกากลับเมื่อกี้บอกเฮ้ยพึ่งไม่ได้คราวนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ อาจมอบมรดกตกทอดอะไรบางอย่างให้บางคนได้เป็นที่ดินเป็นบ้านชอบคิดอย่างนี้เป็นทรัพย์สินเงินทองอาจจะให้วิชาความรู้ก็ได้นะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่นำวิชาความรู้ที่ดีงามให้กับตัวเองอย่างเงี้ยเป็นสิริมงคลนี่ นะฮะเพื่อนฝูงให้การช่วยเหลืออะไรบางอย่างแก่คุณเห็นไหมตีลังกากลับทันทีเลย นะครับมันมีส่วนดีที่ทายได้ครับและก็มีส่วนร้ายที่ต้องทายแต่ว่า ร้ายเนี่ยมันจะชัดเจนกว่าดีครับเพราะภพเรือนเขาเสีย พอภพเรือนเสียทายเสียซะส่วนใหญ่ ทายดีได้ส่วนน้อยครับ ในส่วนดียังมีอะไรอีกในส่วนดีที่ว่าเขาเป็นอลิมรณะนะฮะ ปัญหาอุปสรรคที่มีอยู่ หมดสิ้นกันสักทีอันนี้น่าจะทักษาดีล่ะ นะฮะปัญหาที่เคยมีพอจบเลิกไปให้พ้นมรณะจากไปนี่จากไปสักที ทายได้อย่างนั้นนี่คือส่วนดีนะหรือบางคนเนี่ย จะต้องไปอยู่ในถ้าทักษาดีนะ อาจจะต้องไปอยู่ต่างถิ่นแดนไกล นะฮะกรุงเทพเชียงใหม่กรุงเทพนี่คือภาคกลางต่างถิ่นแดนไกลนี่เขานับภูมิภาค นะฮะ ภาคกลาง อาจจะได้ไปอยู่ภาคเหนือภาคใต้ อีสานตะวันออกตะวันตกอะไรอย่างนี้ก็ได้ นะฮะอาจจะมีการเรียกว่าไปอยู่แดนไกลอ่ะ อาจจะเป็นอย่างนี้ได้แต่ทีนี้ถ้าทักษาเสียนะฮะพอทักษาเสียปุ๊บเนี่ย อาจจะต้องเดินทางไกลแบบไม่จำเรียกว่า ไม่สมยอมจะเดินทางเนี้ยไม่อยากจะเดินทางไกลอ่ะแต่มีเหตุให้ต้องเดินทางไกลอ่ะจำใจอ่ะ จำใจที่ต้องเดินทางไกลเพื่ออะไรบางอย่าง ไม่อยากไปเลย ต้องไป อันนี้ถ้าทักษาเสียจะเป็นอย่างนี้ทักษาดีจะไปได้มีเหตุต่างถิ่นแดนไกลให้คุณกับดวงชะตา นะครับหรืออาจจะเรียกว่าเห็นไหมตีไปตีมาโยนไปโยนมามันโยนได้ครับดาวหนึ่งดวงนี่ทายได้อื้อเลยนะครับนะฮะ ถ้าทักษะเสียเงี้ย อาจจะต้องเดินทางไกลไปอยู่ในที่เหมือนกับชีวิตอาจจะต้องไปอยู่ไกลๆแล้วก็อยู่อย่าง ใช้คำว่าลำบากก็ได้ครับ ใช้คำว่าลำบากยังได้เลยนะถ้าทักษะเสียนะทักษะดีไปอยู่ทางไกลไปอยู่ทางไกลแล้วจะดีขึ้นครับ นะฮะไปอยู่ทางไกลแล้วจะดีขึ้นครับในส่วนของพฤหัสบดีนะครับน่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับลัคนาราศีตุลนะครับถ้ามีอะไรนึกออกหรือคิดอะไรออกได้มากกว่านี้นะฮะก็จะทำนายใหม่เพราะว่าผมเนี่ยทำนายแบบสดๆทั้งนั้นนะฮะไม่ได้มีสคริปต์อะไรล่วงหน้าก็เลย นึกออกอะไรก็ทายไปอย่างนั้นนะครับประมาณนี้ครับสวัสดีครับผม